หลายแล้ง
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับพี่เตียของเฮาตามคำขอเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดอีหยังล่ะครับผม
หุงข้าวหุงข้าวครับหุงข้าว
กับ YouTube จออีสานบ้านของเองพี่น้องผม
กำลังหุงข้าวครับ
อืมสิได้หยังกินง่ายเฮา
ยังว่าเด้อครับมื้อนี้สิมีหยังบ่นี่
ครับ
ยังบ่ทันฮู้
ที่มาหาพี่เตียย่างด่วนย่างใดนี่มีแนวสิสารภาพเลยครับเด้อคือ คือเอาตรงๆคลิปบ้ามีเฮ็ดคลิปมาช่วงตีสามกว่า
กำลังสิหุงข้าว
บาดบ้ามีมา หาซับงูตัวหนึ่งกับบ่พอปลาตัวหนึ่งกับบ่พอปลาไหลกับบ่พอพี่เตี้ยบาดที่นี่มันมีภาพหลุดอ่าในสิ่งที่บ่ควรเห็นออกไปบังกะโพกเฮามันก็บ่เหมาะเสียวลงแม่นบ่ล่ะ
แม่นๆ
บ้ามีก็ลบทิ่มนะนะพี่น้องต้องเข้าใจด้วยครับเด้อครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ้ามีพี่เตี้ย YouTube ช่องอีสานบ้านของเองพี่น้องผม บัดที่นี่ คลิปที่บ้ามีมาหา แท่งปลาไหลนะ หาอยากหากินตอนตีสามตีสี่แล้วไปหาหนูนะมัน ร่วมไว้ในคลิปเดียวนี่แหละ เผอิญว่ามันมีกระโพกหลุดขึ้นไปพูดสิบวิพุ่น มันบ่ไหว บ้ามีเลยลบทิมแต่ว่ากับ ถามว่ามันได้หยังบ่มันก็บ่ได้สารภาพตามตรงแต่ว่ามันก็มีแนวตื่นเต้นให้เบิ่งอยู่ บัดที่นี่ คลิปที่สองนี่ บ้ามีสิพาเอ่อ ไปเบิ่งจะว่ามาสารภาพกับพี่เตี้ยก่อนเด้
สารภาพ
บ้ามีย่างถึงไปกงใหม่บ้ามีก็ว่านกคักๆตัวดำคูรูพี่เตี้ยเอ้ยแต่ว่าบ้าบ้ามีก็บ่ได้ใจเย็นนี่ก็คิดว่านกอยู่แต่ว่าก็เข้าใจอยู่เป็นของพี่เตี้ย
อืม ตัวตัวใหญ่พร้อมบ่
มันก็ตัวตึงนั่นแหล้วซ้ำนกตุ่มนกใดพุ่นล่ะบ้ามีก็คิดว่าสิเป็นนกพีราบนกบ่ผิดกฎหมายกฎหมายไปนั่นนะ
กลางคืนบ่
กลางคืนมันบ่เห็นมันตีสามกว่าตีสี่นั่นที่บ้ามียอดขึ้นมา
อืม อืม
บัดที่นี่ อยู่นี่ไหมอยู่มองข้างหน้าพี่เตี้ยนี่
ว่ามัน
อันนี้บ่ได้ตั้งใจเด้พี่น้องเพนสิว่าบ้ามีบ่ได้หยังกินแล้วไปเฮ็ดไปทั่ว มันบ่ฮู้คือมันอยู่กกไม้แล้วมันดำคือเรืออยู่ไผมันสิอดใจไว้พี่น้องบ้ามีก็เล่นกับพวกเลยเด้พี่เตี้ย
อืม อืม
ก็ก็บ่แน่ใจเด้อคันเป็นของพี่เตี้ยบ้ามีขอโทษหลายๆเด้อ
บ่แม่นดอกบ่แม่นบ่แม่น บ่แม่น
ต้องแม่นไหม
เอาไหม
ก็ต้องเข้าใจบ้ามีเด้อครับเด้อ สีเชียสีขมให้กันอยู่บ่นี่
เพราะว่าเป็นของเฮาบ่เป็นหยังดอกของเฮาน่ะของพี่เตี้ย
กับว่านั่นล่ะสิเครียดสิคันคันว่าเป็นว่าของพี่เตี้ยบ่มาดิว่ามีก็บ่มั่นใจดอก
บ่เป็นหยังดอกครับก็เอาไปเอาเฮ็ดกินนำกันแล้วก็แล้วดอกเพราะว่า
มันเกิดเหตุมันเกิดไปแล้วเด้อ
ก็คือเกิดไปแล้วบ่
เออเอาเหตุมันเกิดไปแล้วก็ก็ว่าพี่เตี้ยเอาคันว่ามีสิไปเบิ่งเด้อก็ภาวนาให้เป็นนกเป็นอย่างอื่นเด้อ
กัน
พี่เตี้ยอย่าว่ากันนี่
อืมเป็นนก
ที่กงใหม่นี่พี่น้อง
นกนก
คือมันง่อยตรวจปวดอยู่กงใหม่เรามันใบมันบัง
อืมอืม
ติดกอไผ่เลยนะนะ
เออเออ
ว่าที่นี่ มันสิอดใจได้ซะบ่พี่น้องมันบ่มีผู้ใดอดใจได้เขาได้กับพวกไว้ปานนั้นบ่มีว่ามันตกสั้นบ่แล้วอีหยังนกมันต้องเป็นนกไหมอยู่เทิงกงใหม่แบบนั้น
เออ ของพี่เตี้ยดอกบ่เป็นหยังดอก
ครับว่าคือว่าได้ตั้งใจเฮ็ดของพี่เตี้ยเด้พ
เออี่
เตี้ยต้องเข้าใจผมเด้อ
แม่นแม่นเข้าใจอยู่บ่เป็นหยัง
เอาบ่เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งบาทนี่ก็สบายใจแล้วล่ะว่าย่านพี่ย่านน้องญาติ เอฟ ซี สมาชิกเฮาว่าไปทั่วน่ะนะพี่เตี้ย
แม่นแม่นบ่เป็นหยัง
ต้องต้องมาบอก
อืม
สรุปบ่เครียดเนาะเออจักบังน้อยก็พอเนาะ
ของพี่เตี้ยของพี่เตี้ย แม่น
อ่าโอเค
ให้บ่มีเสียค่าค่ายให้ก็ได้ดอกมื้อนี้
ก็ <laughs>
บังน้อยก็ได้
จำเป็นพี่น้องผมจำเป็นจำเป็นเดี๋ยว เดี๋ยว บ้าวมีขออภัยคือบ้าวมีบ่ได้ตั้งใจพี่น้องมัน วัดกับว่าท่านได้ไปเบิ่งแต่ เพราะมันสั้นบ่ ตามรถมัน ตกปุกลงมาบาดนี้ นกอีหยังคือสิเสียงดังแท้น่ะนะพี่น้องเอาเลยสารภาพเลยลูกผู้ชายแม่นๆนะผู้เคยหาอยากหากินวื้อกับพวกมันบ่มีนกตัวใดตกแห้งกว่านั้นพี่น้องผม มันดังตุบว่ามีตกใจนั่นนะแล้วว่าท่านได้ไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามันแม่นบ่แม่นจักอยู่บ่อยู่เฮ้ยจังใดก็อนุญาตให้พี่เตี้ยเด้อไปเด้อบาดนี้
อ่าๆไปไปไป
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งไปพี่น้องผม อันงัวนี่ก็กายคู่มือถือร่องมือก็ถือถ้วยแก้วมาพี่น้องผม ร่องมือบ้ามีก็ถือถ้วยแก้วมาว่าสิปาดเอาจัก โอ้ยมองมองดากบวกนะแม่จุแซ่บๆพี่น้องผมได้แก้วดีๆคือสิแซ่บบ้ามีว่าตัวนั้นแม่นั่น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 ตัวน้อยๆนะ น้ำลายเหี่ยพี่น้องผม น้ำลายเหี่ยไป ไปเบิ่งกันเฮาพี่น้องบาดนี้ มันก็บ่น่าสิเกิดเหตุการณ์จังซี่ดอกแต่ว่าพี่น้องสิบ่เสียบ้ามีดอก กะ กะนี่แล้วมาขอโทษเพิ่นแล้วเสียบ่เสียก็อีกเรื่องหนึงเด้อพี่น้องเด้อก็ได้รักนกไว้นํอยู่ไห้นาเอา มื้อนี้หากินหลายหยอกหลายอย่างแล้วพี่น้องผม นี่ คุณบินอยู่ยิ่งไอ้ วื้อกับพวกใส่บ่ได้ เต็มอยู่เขาเจ้าสั่งสั่งเขาเจ้าบอกให้บ้ามีมาเอาออก บ้ามีบ่จักคำสิว่าจังไดเอาไปพี่น้องเอา พี่น้องคิดว่า คันเป็นโตคือจังเฮาคิดบ่ดีเนี่ยมันสิมานอนอยู่ถึงบุงจังซี่บ่พี่น้องมันนอนอยู่ถึงบุงจังซี่เราสิบ้ามีเฮ็ดจังได เดี๋ยวนี้บ้ามีเป็นตกใจว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นสองอย่างบ้ามีตกใจว่ามันสิบ่แม่นนกน่ะนะผมมันตกแห้งบ้ามีก็ฟ้าวหนีเลยเด้ตั้งสติ บ้านนี้ก็เรียกว่าพี่เตี้ย มันมีแต่ของพี่เตี้ยน่ะนะครับแถวนี้ ไป ไปลุยกันพี่น้องผม เขาไปเบิ่งว่ามันมีอีหยังอยู่หันเนาะพี่น้องเนาะต้องไปเบิ่งว่ามันมีอีหยังอยู่หัน อยู่บุงนี่ โตดโปดอยู่หันเนาะโตดโปดอยู่หันบ้ามีกับไส้เหิมโหลดพี่น้องผม นี่ครับพี่น้องผม โตดโปดอยู่หันพี่น้อง โตดโปดอยู่งานนั่นกลางคืน มันสิเป็นอีหยังไปได้ บ้ามีละ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา ตกผูกลงนี่บ้าวมีกะ ตกผูกลงนี่บ้าวมีกับแลนก้อนแล้วพี่น้องผมบ่คิดได้ว่าอีหยังสิมาอยู่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ไผสิไปคิดไปฝันพี่น้อง ไผสิไปคิดไปฝันพี่น้องผม ตกผูกลวด แม่นอีหยังล่ะนั่น โอ้ยตายพี่น้องแนวนี่ ว่าจักคำสีผากว่าจักคำสีเว้า บ่ดิคันอยู่ในกอไผ่กับบ่แม่นบ่อยู่ในกอไผ่ มันบ่ได้อยู่ในกอไผ่จังซี่เลยพี่น้องผมนี่ มันห้อยอยู่นี่ นี่เห็นบ่ มองไปตามพี่น้อง มันง่อยโตดโปดอยู่นี่ บ่มีจักสิว่าจังใดเนาะครับเนาะกะ เดี๋ยวให้เบิ่งเชฟผมก่อนนั่นล่ะพี่น้องผมตรวจปวดอยู่หันบ้ามีก็ย่างไปติงหน่อยๆแม่นบ่ล่ะมัน เพราะมันติงหน่อยๆ ว่ามีก็ใส่เหิมโลดมันถือกับพวกน้อยสิเฮ็ดจังใดพี่น้องผม เครียดอยู่เด้มันบ่เครียด เดี๋ยวบ้ามีสิพาไปยามกงนกเบิ่งถือบ่ถือพี่น้องผมไปลุยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาทางยโสธรพี่น้องผมนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นกง บ่ถือพี่น้องผมบ่ถือ บ่ถือมันบ่ทันมาแตะผุนตะวัดผุนพี่น้องผมบ่ถือบ่ถือ ก็อย่าว่าอย่าใดกันเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ละกง ในเมื่อมันบ่ถือก็คือบ่ถือพี่น้องย้ำให้เบิ่งแล้วเด้อครับเด้อ นี่ เฮ้ย เอา ย้ำให้เบิ่งแล้วนี่เสียง มันบ่ถือนะเดี๋ยวพี่น้องผมสิเฮ็ดจังได ตาย เอา เสียดายที่บินออกคักๆเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือกับพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านกูเองบ้ามีอย่างมานี่แหละครับขาดสิบ่ได้ บินออกอยู่หน้าด่างคักๆนี่ไหม คือปวดขึ้นเหลียเด็ก เสียดายเอาพี่น้องผมพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ